สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำน้ำยาป่าน้ำยาขนมจีนนะคะ เครื่องแน่นปลาร้าแซ่บๆกันเลย ใส่กันเป็นตัวๆเน้นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน เครื่องปรุงวันนี้มีอะไรบ้าง ตีนไก่ ตะไคร้หั่น ใบมะกรูด ข่าหั่นซอย กระเทียม พริกแห้ง กระชาย เตรียมเรียบร้อยแล้วเรามาต้มน้ำกันเลยค่ะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ รอน้ำเดือดแล้วก็ใส่คนอร์ก้อนลงไป ตีนไก่ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ลงไปในหม้อให้หมดเลยนะคะทุกคน ก็ปิดฝาหม้อเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมของกันต่อเลยค่ะ ปลาทู ปลากระป๋อง เลือดก้อนหั่นซอยแบบนี้นะคะ ต่อด้วยพระเอกของเราปลาร้าเป็นตัวๆค่ะ ผักชีลาว ต้นหอม และก็พริกสดแดงปนกันนะคะ ที่เราต้มไว้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตักทุกสิ่งทุกอย่างนะคะออกมาก่อนค่ะ แล้วเราก็เลือกตีนไก่เอาไปต้มอีกรอบนึงค่ะ ต้มจนเปื่อยเลยนะคะ ส่วนเครื่องที่เราตักออกมาก็เตรียมปั่นกันเลย อย่าลืมแกะปลาทูแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปด้วยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปปั่นได้เลยจ้า ใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ดูในหม้อกันนะคะ น้ำน้อยก็เติมน้ำลงไปค่ะ เทเครื่องแกงลงไปเลยค่ะทุกคน เต็มหม้อพอดีเลยค่ะ แล้วก็จัดการคนให้เข้ากันเลยนะคะ เลือดลงไปเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็พริกสดดอกเขียวแดงใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยผงชูรส คนอร์ผงนะคะ เติมลงไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิมค่ะทุกคน ต่อด้วยปลาร้านะคะ ใส่เป็นตัวๆกันเลยค่ะทุกคน ไม่ได้ใส่เทลงไปนะคะ ค่อยๆละลายแบบนี้ค่ะทุกคน วันนี้ขอแนะนำเป็นปลาร้าตัวๆแบบนี้นะคะ รสชาติจะแตกต่างกับปลาร้าขวดมากเลยค่ะทุกคน ลืมบอกไปนะคะทุกคน อย่าลืมชิมนะคะ ใส่ทุกอย่างไปแล้วก็ชิมด้วยค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดแบบนี้ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผักต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนั่นเองค่ะ เดือดแล้วก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน วันนี้เมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ